With another success case of Fast English students ขอเชิญคุณณัฐพลราธีปรบปรบมือให้คุณณัฐพลหน่อยครับ มาแล้วเปล่านะเราให้เวลา we give him โอ้สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ มาละชื่อยืนอยู่ในกรอบนะเออแล้วก็มองกระจกมองนะกล้องแคมราโอเค ชื่ออะไรครับมันนี่มาแรง
ชื่อณัฐพลราธีครับ
โอเค คนอินเดียป่ะ
อ๋อมีมีเชื้อนิดหน่อย
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ มีเชื้อนิดหน่อยมิน่าหน้าเข้มฮะราธีฟังแล้วมันเงินเลยครับหนุ่มพระเอกเลยครับดิวเดลีนะฮะมีเชื้อนะมิน่าไอ้คนที่มีครับ cross the product of cross cultural marriage มักจะฉลาดใช่ไหมครับนี่บอกเลยคุยเขาหน่อยสิจบจากไหนมาบอกเลย
เศรษฐคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จี พี เอ
สามจุดหกสอง ครับ
ตบมือหน่อยครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้รู้ว่าใครเป็นใครมาแล้ว ก่อนมาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่ให้ตัวเองเท่าไหร่สิบให้แปดให้เก้าให้สิบ
สามครับ
สามมาแล้วก็คือทุกอย่างเก่งหมดยกเว้นภาษาอังกฤษโอเคนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะไปสอบภาษาอังกฤษครั้งนี้เอ่อ writing เต็มสามสิบได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
ตบมือดังๆหน่อย ให้รู้ให้รู้ว่าใครเป็นใครรู้สึกเป็นเคสแรกของ Fast English สุดๆแล้วนะครับ ทุกคนอยากรู้ว่ามีเทคนิคอะไรบ้างไหมแล้วน่าภูมิใจนิดนึงเนี่ยให้ยืนๆสงบๆก่อนโอเคนะครับ มีวิธีการอะไรทำไมจึงเก่งปานนั้น อาจารย์ไปสอบเองอาจจะไม่ได้ก็ได้เป็นสามเอ็ดเต็มสามสิบนะฮะเพราะคิดโจทย์เองนะครับ มีวิธีการอะไรเพราะอยู่ในแข่งระดับโลกนักศึกษาครับ ข้อสอบ TOEFL ไอ บี ที นี่สูงสุดในโลกแล้วตอนนี้ เหนือกว่าแบบแบบ paper base เหนือกว่าแบบ computer base ไอ บี ที สูงสุดแล้วนะครับ แล้วด้วยคะแนนเนี่ยสามารถนะครับเข้าไปสู่ Harvard ได้หมดเลยบวกกับ สามจุดหก กว่าเนี่ยโอ้โห คราวนี้เราจะมีลุ้นคนที่หนึ่งแล้วของ Harvard University มีเทคนิคอะไรบ้างครับในการที่จะทำ writing ได้ดีขนาดนี้
ใน part writing นะครับ มันเป็น part ที่เรา manage เองได้
manage นะเอาสิ manage manage ใช้ว่า manage เองนะหมายความว่าอะไร
ก็ถ้าเป็น adjective ก็ manageable
เดี๋ยวต้องเจอกันได้ ไอ้ไรแดดใช้ได้เนี่ยก็เริ่มผันเป็นนะฮะน้ำก็คือ management ว้าวเราจะมาสู้กันหน่อยนะเขาพูดดีนะอย่างไรเป็น part ที่ manage ได้ นี่แหละแค่ประโยคนี้เนี่ยจึงไม่มี doubt อะไรเลยว่าเขาได้เต็มเหตุผลก็คือเขาสามารถ introduce a very provoking and exciting topic sentence เนี่ยเป็นสามารถ manage ได้ฝรั่งไม่อยากรู้ how could you really manage the writing section ใช่ปะครับ คือก็คือวิธีหลอกล่อคือดึงความสนใจผู้อ่านได้เป็นไงครับ manage ได้
เพราะว่าในใน
มากเลย
part แรกก็คือจะเป็น integrated writing
ลาลาลา
ซึ่ง part นี้คำถามจะมาแนวเดียวกันหมดครับ ก็คือจะถามให้ฟังเลคให้อ่านก่อน
อ่านก่อน
แล้วก็ฟังเลคเชอร์แล้วทีนี้ให้ตอบว่า
อ่า
<coughs> มันสอดคล้องหรือว่ามันขัดแย้งกันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมักจะขัดแย้งกัน
ยาก อืม โอ้เขารู้ด้วยนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มักจะขัดแย้ง
ดังนั้นเราก็เตรียม pattern เข้าไปเลย
โอ้โห
According to the lecture, the professor made several points about จุดๆๆ
ตบมือหน่อยครับตบโอ้จริงๆกับคุณชัย เราอายแล้ว เขาเล่นมีวิท pattern ไปเลยนะ according to the professor นะโอเคแล้วไงต่ออันที่หนึ่งเตรียม patterns โอ้โห เชิญมาสอนหน่อยไหม
ได้
เดี๋ยวเข้ามาหน่อยเดินตก
ครับผม ก็ part นี้ผมก็จะเตรียม pattern ไปตั้งแต่ uh, introductory ทั้งหมดเลย แล้วก็ paragraph ที่หนึ่ง paragraph ที่สอง แล้วก็ pattern จบเลย ซึ่งมันจะทำให้แน่นมาก เพราะว่าเราต้องเขียนอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบห้า คำ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มี pattern เข้าไปเนี่ย โอกาสที่จะได้ขนาดนั้นมันน้อยมาก
เทคนิคโอเคครับอันที่หนึ่งก็คือเตรียม
ครับ
pattern ทั้งหมดเลยได้แต่ introduction body แล้วก็ conclusion โอเคนะครับอันที่สอง
อันที่สองจะเป็น independent writing ซึ่งอันนี้ collocation ล้วนๆครับ ผมเคยคุยกับน้องคนหนึ่งที่เขาเคยเรียนแล้วเขาได้ writing ดี เขาบอกว่า
<laughs> เราต้องเตรียมรับเครดิตกันโบนัส
เขาบอกว่าท่อง
ก่อน
collocation ไปเหอะดี
เอาละนะ
ผมก็ไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว
นอกจากโซ่ตรวนนะฮะ I have nothing to lose except chains
ผมก็เลยท่อง collocation ไล่ในแต่หน้าหนึ่ง
เอาละ
เกลียดกลัว afraid of some
โอ้
แต่มันก็เบื่อก็เลยกลับไปเปิดหน้าสุดท้าย
หมดเลย โอ้โห
แล้วก็ตรงกลางก็โบหมด ก็เลยรู้ว่าทีนี้ไม่
อ่า
work กับเรา
อ่า
ผมก็เลยหาวิธีว่า เอ๊ะ เขียนเยอะๆมันก็จำไม่ได้ แต่คนอื่นอาจจะจำได้
ไม่เป็นไรเออ
ผมก็เลยใช้วิธีว่าอัดเสียงตัวเองพูดมันทั้งหมด
โอ้น่าสนใจมาก
แล้วก็ฟังมันตลอดเวลา
โอ้เสียงเราเองโอกาสจะจำสูง
เพราะเป็นเสียงเราเองอยู่ในหัว มันก็คือเหมือนความคิดเราอะครับ มันก็เหมือนหลอกตัวเองว่าจำได้แล้วจำได้แล้ว
โอ้ยนะ <laughs> ตบมือหน่อยครับ Very interesting <laughs> จะไม่เคยได้ยินนะ self hypnosis technique ก็คือเอาเสียงตัวเองเนี่ยกล่อมไปเรื่อยๆนะที่อันนี้อันที่สองที่น่าสนใจคือว่าอะไรครับที่อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเราต้องฟังคนอื่นก่อนว่าเขามี strategy อะไรบ้าง และในขณะเดียวกันเราก็มา proof ดูว่า strategy ไหนเนี่ยมัน work in our style นะในสุดเขาหาวิธีเขาเองเห็นหรือเปล่าครับดูต่อโอ้โหดีมากแล้วก็จำได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ก่อนสอบ
มันจะมีบางอันที่สำคัญสำคัญแล้วเราควรจะจำนะครับ
นี่โอ้โหต้องรู้จัก discriminate information นะครับ
ผมไปสอบภาษาอังกฤษกับเพื่อนที่จบฟ้าไปด้วยกันหลายคน
เก่งมากนะ
พอออกมานอกห้องทุกคนใช้ประโยคอะไร ทุกคนใช้ pave the way for success pursue for your dream หมดสามคนใช้ประโยคเดียวกันเลยรู้เลยรู้ว่าจบมาจากที่ไหน
<laughs> ที่ไหนฮะ
อันนี้
ที่ที่นี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อี เอฟ นะฮะ
อืมไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ แล้วโดยที่ไม่รู้จักมาก่อนเหรอ
ครับ แต่ว่าพอมาถามคุยกันแล้วถามว่าเป็นเด็กฟาสอ้าวแล้วเมื่อกี้ใช้ประโยคอะไรอ่าเนี่ยประมาณนี้
แต่ structure คนตัวคงงงนะฮะ <laughs> คือว่า mass production อันที่สองน่าสนใจมากเลยโอเคนี่คือเทคนิคของเขานะครับในการนี่คือต้องจำ collocation เยอะที่สุดเพราะมันทำในการ express แล้วตอนที่ขณะกำลังเขียนอยู่จำเป็นต้องคิดถึง collocation ไหมหรือมาออกออกมาเอง
มันออกมาเอง
ของจริงไม่ต้องคิดของคิดไม่จริงแต่อันที่สามนี่กูเข้มข้นมาที่สามเทคนิคอะไรอีกอันหนึ่งไหมอีกสักอันหนึ่ง
อันที่สาม
เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะ
อืมไอเดียต้อง
กลายเป็นอ่า
อ่าทีนี้ก็ในเรื่องของ writing ไอเดียบางคนแบบคิดไม่ออก
อืม เออเออเออ
อันนี้ผมใช้วิธี
หรือเป็นเพราะยูฉลาดอยู่แล้วเปล่า
แต่แรกๆมันก็เขียนไม่ออกครับ มันจะแบบตันตลอดก็เลยลองใช้วิธี
นั่นก็คือไม่ค่อยฉลาดนะฮะ
มันมีอยู่ฮะแต่มันไม่ออก
มันมีอยู่แล้วไม่อ๋อ วันนี้เจอครับ a very fierce competitor นะฮะได้ยินไหมโอเค How dare you draw such a conclusion? Okay, it's untrue and unjust.
วิธีที่เอาออกมาคือผมใช้ mind mapping
โอ้โห
คือสมัยก่อนจะงงว่าจะอันนี้โยงกับอะไร แต่พอเราใช้ mind map แล้วเราลากไอเดียปุ๊บ มันจะไม่มันจะไม่ขาดสายไอเดียจะไปได้เรื่อยๆ โดยไม่ถูกจำกัดว่าเราต้องคิดเป็น
อืม
linear thinking
โอ้โห
ก็เลยช่วยให้เราสามารถต่อให้มันตันแต่มันต่อไปได้เรื่อยๆ
มันต่อไปเรื่อย mind mapping ไงต่อ mind mapping คือครับจากการโยกไปเรื่อยๆด้วย logic ด้วยเหตุด้วยผลต่างๆไปเรื่อยๆนะฮะ
ก็คือฟุ้งซ่านอย่างเป็นระบบ
ฟุ้งซ่านอันนี้จะว่าต้องฟุ้งซ่านเป็นระบบดีมากอันสุดท้ายก็คือ grammar สำคัญไหมเวลาเขียน โอเคเอาเป็นว่า collocation นี่เพียบเลย พอมีศัพท์ไหม
มันอ่านเยอะแล้วมันก็บางทีก็คุ้นๆเอง
อ่านเยอะ คนนี้เป็นพหูสูตรในการอ่านเขาส่ง writing ให้อาจารย์อนุสรณ์โอเค ดีเยี่ยมจะเริ่มต้องใช้กำลังสมาธิระดับฌานจับผิดต้องใช้พลังสมาธิสูงไงนะเออได้คืนหรือยัง
ได้แล้วครับ
ตรวจเก่งไหม
ผิดเพียบเลยครับ
อะไรนะ
<laughs> ของผมผิดเพียบเลยฮะ
ไม่ตรวจตรวจเก่งไหม
เก่งครับเพราะว่าบางอันผมนึกไม่ถึงว่า เออพออาจารย์ใช้เอออย่างนี้ดีกว่าเยอะ
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ แต่แต่เปล่าหรอกถ้าถ้าดูธรรมดาก็คือดูเผินๆเนี่ยให้เต็มไปเลย ดูเผินๆแต่เมื่อถึงสองปรมาจารย์ดูแล้วเดี๋ยวก็ต้องนะครับเอ่อ negative thinking สุดๆนะฮะแต่อาจารย์แก้ได้เก่งไหมร้ายไหม
คือผมไม่คิดว่าผมผิดแต่ว่าอาจารย์ก็ยังหาจนได้
นี่ รู้รู้สึกไงครับรู้สึกอันนี้สำคัญสำคัญนะตอนนี้
แรกๆจะรู้สึกว่าตัวเองโง่กันแต่พอหลังจากนั้นมันจะ
โอ้ คนไรนี่คนเก่งน้องน้องตองมองตัวเองเล็กนะฮะ
วันหลังจะไม่ผิดอีกแล้ว
อ่าอืม
เรื่องนี้ครับ
มันอาจจะไม่มีอะไรจันอยู่ในหัวอะไรบ้างหรอว่าเก่งปานนี้ทำไมเลือกทำไมทำไมหาอะไรบ้างเนี่ยเลยเฉยๆอยู่แล้ว
ก็ทุกคนก็รู้กันอยู่
อ๋อ ตรงกลางหน่อยโอเค พูดดีมากเลยโอเคสรุปก็คือตบมือทีครับสามสิบเต็มสามสิบไม่เคยเจอ โอเคเพราะว่านี่แข่งระดับทั่วโลกนะฮะแข่งนะครับเอ่อเอ่อ European เนี่ย student อะไรเงี้ยต้องแข่งหมดเลยนะครับแข่งกับเขมรเขาพระวิหารอะไรเงี้ยแข่งทั่วโลกนะครับเก่งมากแล้วก็เอ่อ reading ก็ไม่เคยเก่งมากนะเต็มสามสิบได้เท่าไหร่ครับ
พลาดไปข้อหนึ่งได้ยี่สิบเก้าครับ
ได้เท่าไหร่ ตบมือหน่อยครับ ให้มันรู้ว่าใครเป็นใครนะบาละนะแต่จุดหนึ่งอย่าลืมนะเขาอ่านเยอะคำเขา ready made เต็มไปหมดเลยมาคือมา มีเทคนิคอะไรมาสองสามประการนะในการที่จะเอ่อเอ่อใช้ในการ develop เอ่อ skill ในแง่การอ่าน
อันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ทุกคน คืออย่างที่อาจารย์แนะนำคือว่าให้อ่านก่อน
ดีมาก
แล้วก็สร้างภาพไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า
ทีนี้ผมพอไปเจอ passage แรกปุ๊บ อ่านใช้เทคนิคเดิมเลย อ่านไปสิบนาที ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราควรจะ develop เทคนิคใหม่หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่านี่นี่พูดถึงระหว่างที่สอบอยู่เปล่า
ตอนที่สอบครับ เพราะว่ามันยากกว่าของที่เรา
มันยากกว่าที่สอนอีกนะ
มันยาวและมันยากกว่าทั้งๆที่เรื่องเนื้อหาเป็นเนื้อหาเดิม
มันยาว น่าสนใจมากนะฮะ
เนื้อหาเดิมครับ คืออ่านแล้วอ้าว
เขาเพิ่มถูกต้อง
Native American นี่ เอาเรื่องแอนตาร์กติกอีกแล้ว
อื
แต่ว่ามันทำให้ยากขึ้น
ม ใช่เขาทำให้ยากขึ้นได้เพราะเขาเป็น native speakers โอเค
ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีเอางี้มาอ่าน choice ไอ้มาอ่านคำถามก่อน
อืม
จะมีคำถามบางคำถามที่เราสามารถตอบได้โดยไม่ต้องอ่านมาก อย่างเช่นพวก pronoun reference แล้วก็
อืม
vocabulary
ถูกต้องถูกต้อง
พอเราทำพวกนี้ได้ปุ๊บกำลังใจจะเริ่มมาแล้ว ว่าโอเค
อืม
มันเขาทำได้
อืมอืม
แล้วก็ค่อยไปทำพวก inference ซึ่งจะต้องอ่านไม่เกินใน paragraph นั้น แล้วก็โฟกัสของข้อนั้นไปข้อนั้นไปจนเก็บได้หมดนะครับ
อืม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 แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือเขา browse through ในระดับหนึ่งใช่ป่ะครับ อาจจะไม่เห็นภาพเอ่อ vivid pictures แต่เขาเขา feel ได้ละภาพ overall เป็นอะไร แล้วเขาค่อยมาดูอะไรตัว question ต่างๆนะฮะแล้วก็เอ่อเขาเรียก self motivate ว่าเดี๋ยวก็มีบางข้อนะที่ทำได้ อันที่สองก็คือก่อนไปสอบนี่มีเทคนิคอะไรบ้าง